ฮัลโหล ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพลนะคะ วันนี้เราก็มาเที่ยว รีสอร์ทค่ะ ลิ้นจี่ค่ะเนี่ย ลิ้นจี่ กำลังออกลูกค่ะลิ้นจี่นะคะ เห็นไหม ลิ้นจี่ค่ะ สวยมากอะ ให้ เอฟ ซี ชมเบิ่งลิ้นจี่ โอ้ต้นเท่านี้ยื้อกินก็ได้เนาะ ยื้อกินก็ได้ แทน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  สวัสดีค่ะคุณม้า โอ้คุณม้ารู้สึกว่ากินหญ้าแซ่บเนาะ ม้ากินหญ้าแซ่บ นั่นมันอีกตัวหนึ่งสีขาวค่ะ ม้าก็กินหญ้าคือควายเนาะ ยายเพิ่งรู้ว่าม้ากินหญ้า นึกว่าม้ากินข้าวฉันดอก ลิ้นจี่ มาทางนี้ก็เป็น อ่า สวนลำ สวน เขาเอิ้นอันนี้อีหยังอันนี้ว่าว่ามักนัดกับโบแม่น เขาเอิ้นอีหยังกับโบฮู้ว่ะ สวยงาม อันนี้แห้งสวยค่ะ เขาเลี้ยงไว้เนาะ ให้ เอฟ ซี ดูนะคะ อันนี้มันใช่มักทั่วดินเปล่าวะ ใช่มักทั่วดินวะคืออย่างวะ ไม่เห็นลูกมันวะ ตรงนี้ก็สวยค่ะ สวยไปหมดเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ อยากให้ เอฟ ซี เดี๋ยวยายจะรีวิวให้ เอฟ ซี ดูนะคะว่า เอ้าอีหยัง เออของหล่นบ่ นะ ยายจะรีวิวให้ เอฟ ซี ดูนะ สถานที่แห่งหนึ่งค่ะ อันนี้ลูก มะนาวค่ะ ค่ะมะนาว อุ้ย อันนี้ก็เอ่อ เอ่อ ลูกอ่า ลูกคำป้อมค่ะเนี่ย ลูกคำป้อมนะคะ ลูกคำป้อมค่ะ เข้าไปเรื่อยๆค่ะ เรือนภูไทยรีสอร์ท ฮะ มาเจอแล้ว เจอแล้ว ฮะโบเตะคำเฮาโบเตะมัน มันจะเตะได้ไง อันนี้ต้นชะเดาค่ะ ชะเดากลางดอนแตกใบอ่อนเป็นพุ่มเป็นพวงเอ้าชะเดากลางดอนแตกใบอ่อนเป็นพุ่มเป็นพวงชะเดากลางดอน ฮะ มันยังบ่คือปรึ๊ด นี่อันนี้มามามาตัว ตัวผู้ มาตัวผู้นะคะ เดี๋ยวไปดูรีสอร์ท ไทยก่อน เอ้า เข้าไปตรงไหน โอ้น่ารักจังเลย ดอกนี้สวยจังเลยดอกอะไร
คุณยายเขามีหมวกมีร่มให้
ดอกอะไรเหมือนเหมือนดอกอันนั้นอะ
ร้านก็น่ารัก
เหมือนเหมือนดอกผักเสี้ยนแต่ไม่ใช่
ร้านก็น่ารักนะ
ไม่ใช่ดอกผักเสี้ยนนะเหมือนค่ะนี่
นี่มีม้าด้วยค่ะ มีม้าด้วย
เหมือน มีมาด้วย
มีม้าด้วยค่ะ
หนวดฤาษีค่ะนี่ค่ะ หนวดฤาษีนะคะเนี่ย
ร้านเขาน่ารักจังเลยร่มรื่น
ใช่
เนาะ
จะเอใครออกมา
นี่ คุณยายเอาหมวกไหม
เอา
มาเดี๋ยวเอาฮะ
เดี๋ยวยายไปเอาก็ได้พี่ ไม่เป็นไรหรอก
จะได้ไม่ร้อนเพราะข้างในมันร้อน
น่ารักร้านร้านสวยเนาะ
อืม
เจ้าของสวยหรือเปล่า
สวยสวย
บ่ เจ้าของสวยวะซ่าน
น่ารักเดี๋ยวค่อยมาอุดหนุน
เดี๋ยวยายดูหมวกก่อนเด้อ
อืม เอาปีกใหญ่ๆอ่ะ
ใช่ หมวก ยายกำลังเลือกหมวกอยู่
นี่ เขามีมุมน่ารักน่ารักเนี่ย
บอก นี่ไงมุมน่ารัก
อืมอืม
ปลาก็มีเนาะ
อืมข้างในอ่ะเขาบอกมีมีบ่อปลาอีก
โอ้ปลา
ให้อาหารปลาได้ด้วย
อ่า จ้ะเดี๋ยวเราไปทำบุญกันเนาะ
อืม
ให้อาหารปลา
อืม
เดี๋ยวอย่าพึ่งหางหยังอันนี้
อืม
โอ้หางนก
อืม
โอ้น่ารักจังเลย สรรหามาจากไหนบุนี่นะ
เห็นเห็นมะม่วงแล้วอยากกินมะม่วงน้ำปลาหวานจังเลยดูน่ะ อือหือ
เอาล่มก็ได้พี่
นี่มะม่วงน้ำปลาหวานไม่ช่วยนะ
อืม
อื้อหือ หิวน้ำปลาหวานอ่ะ
น่ารักอ่ะ น่ารักกระจุ๋มกระจิ๋ม
เนาะ
อืม
นี่อันนี้มีชิงช้าด้วยนะคะ
อุ้ยดอกไม้เดี๋ยวไปถ่ายเอาดอกไม้ก็ได้ แต่ตอนนี้ ยังไม่ได้ไปไหนค่ะอยู่ตรงนี้ก่อน ให้พี่ติวหันหน้ามาดิ เออสวยพี่ติว แต่ยายไม่ได้เอาแมสมา ก็ไม่เป็นไรไม่มีคนเนาะ
ไม่มีคนค่ะ
ไม่มีคนอยู่ซื่อๆอยู่ค่ะ
มีเราแค่สองคน
ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์
มีเราสองคน
ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายเด้อ
นี่ต้นนี้นี่สวยจัง